สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ โดยครูผู้สอนก็คือครูเพชรไพลินศรียาหรือว่า Krumameaw คนเดิมเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการออกแบบตัวละคร Scratch ในสัปดาห์ที่แล้วครูเห็นหลายๆ บ้านหลายๆ คนมึนตึ๊บไปหมดเลย มึนไปทั้งคุณผู้ปกครองเลยนะคะ เพราะว่าลูกๆและผู้ปกครองร่วมกันออกแบบโปรแกรม Scratch กันอย่างขมักเขม้นมากเลย บางบ้านนะคะ ผู้ปกครองมาขอเรียนรู้มาขอเรียนกับครูก่อน แล้วก็ไปสอนลูกๆนะคะ ก็มีเหมือนกันบางบ้านคุณพ่อคุณแม่ร่วมการออกแบบกับน้องนะคะ ดูคลิปครูวนไปวนมาหมดเลยนะคะ ก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะ วันนี้ค่ะจะไม่ให้สร้าง Scratch แล้วนะคะแต่จะต้องมี Scratch ที่มัน advance หรือมันลึกซึ้งกว่าในการออกแบบตัวละครของสัปดาห์ที่แล้วให้ลูกเรียนรู้กันนะคะ เพื่อถ้าข้อสอบ O-NET ออกค่ะ ลูกจะทำได้อย่างง่ายดายแล้วเราจะคุยกับเขารู้เรื่องอ่ะครูวนดูคลิป YouTube ของครูผู้สอนวิทยาการคำนวณหลายๆท่านเลยนะคะ เขาก็พูดถึงโปรแกรม Scratch กัน แล้วถ้าอนุบาลนราธิวาสจะไม่เรียน Scratch มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องในการสอบ O-NET นะคะ แล้ววิทยาการคำนวณออก O-NET ด้วยเหรอ เอ๊ะแล้วมันจะไปอยู่ในวิชาไหน อย่างที่บอกค่ะ วิทยาการคำนวณค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เห็นไหมคะ มันมีคำว่าเทคโนโลยีมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวิทยาการคำนวณนี่แหละค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์ ข้อสอบวิทยาการคำนวณค่ะ ก็จะไปออกในข้อสอบ O-NET ของวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งปีที่แล้วค่ะ ออก O-NET ตั้ง 3 ข้อ แล้ว 3 ข้อนี้มีเจ้า Scratch มาด้วย 1 ข้อนะคะ เดี๋ยววันนี้ท้ายชั่วโมงครูจะมีเฉลยของข้อสอบปีที่แล้วว่า เอ๊ะแล้ว Scratch ใน O-NET เขาออกยากไหมแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การเขียนโปรแกรม Scratch แบบวนซ้ำก็คือซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบ แล้วก็การทำงานของโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข ซึ่งเราเป็นผู้ใช้เราเป็นผู้เขียนหรือผู้สั่งให้มันทำงานนะคะ เราจะต้องกำหนดเงื่อนไขให้มัน แต่ก่อนอื่นค่ะ ขอเฉลยงานในสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนค่ะว่าการออกแบบตัวละคร แล้วให้มีคำถามว่าคุณชื่ออะไร แล้วมีตัวแปรมาลูกทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ หลายๆคนไม่ได้กดเล่นโปรแกรม มันก็เลยไม่ทำงานนะคะ บางคนครูให้ต่ำสุดก็คือ 5 คะแนนนะคะ เพราะว่าลูกแค่ออกแบบตัวละคร แต่เหมือนลูกไม่ได้เขียนโค้ดอะไรเลย ถ้าครูเข้าใจผิดครูทักแชทแล้วนะคะว่าส่งโค้ดมาให้ครูดูหน่อยครูจะเพิ่มคะแนนให้นะคะ แล้วก็หลายๆคนได้10คะแนนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีตัวอย่างงานของเพื่อนๆนะคะ มาให้เราดูกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมจะเวียนหัวกับ Scratch อีกสัปดาห์หนึ่งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ครูขอแวบนะคะครูขอแวบ ครูขอแวบอยู่ข้างๆนิดนึง นี่ก็เป็นงานของเพื่อนๆในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามกันมากเลย บางคนทำเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ บางคนทำเป็นมีคนอื่นถามคุณชื่ออะไร แล้วก็ตอบมาเลยนะคะ อีกคนนึงก็ตอบเก่งมากเลย บางคนก็ทั้งถามและตอบในคนคนเดียวกันนะคะ เก่งมากเลย ตัวอย่างที่ครูนำมาวันนี้นะคะ ก็คือได้10คะแนนเต็มเลย แล้วได้10ได้ยังไง ทำไมเราถึงไม่ได้10เพื่อนได้10เพราะเพื่อนได้ทำคำสั่งตัวแปรมารองรับคำตอบนะคะ หลายๆคนลูกไม่ได้เปลี่ยนคำตอบ ครูก็บอกว่าเปลี่ยนจาก0เป็นคำตอบนะคะ หลายๆคนก็เปลี่ยนมาก็ครูก็เพิ่มคะแนนให้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าที่ควรจะเป็นมันเป็นยังไงนะคะ ครูขอเปิดหน้า Scratch นะคะ พอเราเปิดมานะคะ จะได้ตัวแมวอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่เอาแมวนะคะ เราก็ลบเจ้าแมวเหมียวออกไป แล้วเราก็ไปกำหนดตัวละครนะคะ เราก็ไปกำหนดตัวละคร ครูขอเอาคนเดิมเลยค่ะ แล้วเราก็ไปกำหนดฉากนะคะ ลูกดูเมาส์ครูเนาะ ปึ๊บ เราก็จัดวางตัวละครแล้วก็ฉากของมันให้เหมาะสมนะคะ ครูขอประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ ตัวแปรนะคะ แล้วก็ไปสร้างตัวแปรไว้รองรับก่อนค่ะ ตัวแปรในที่นี้ครูขอให้ตั้งว่าชื่อ เพราะครูจะถามชื่อลูก แต่บางคนค่ะ ใส่ชื่อตัวเองก็ไม่ผิดนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็กดตกลงได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ พอเราสร้างตัวแปร แต่ยังไม่เขียนโค้ดอะไร จะมีคำว่าชื่อและศูนย์ นะคะ จะมีคำว่าชื่อและศูนย์มาเพื่อรองรับตัวแปรของเรา เราก็ไปตัว เหตุการณ์เลยค่ะ เราก็ไปที่เหตุการณ์แล้วไปเมื่อคลิกนะคะ ครูขอเป็นคลิกธงเขียวนะคะ แล้วเราก็ไปให้เขาพูดใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้ว เราก็ไปให้เขาพูด สวัสดี สวัสดีก่อนหนึ่งครั้ง สวัสดี และให้เขาถามก็ไปที่ตรวจจับ ถามว่าคุณชื่ออะไร เราลากมาเลยนะคะ คุณชื่ออะไร แล้วหลังจากนั้นเราก็ไป ที่ตัวแปรนะคะ กำหนดตัวแปร ตั้งค่าตัวแปรเป็นชื่อ แล้วตอนนี้มันเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ที่ครูบอกให้ลูกเปลี่ยนศูนย์เป็นคำตอบ เปลี่ยนจากศูนย์ค่ะ เราไปที่ตรวจจับ แล้วเอาคำตอบมาใส่ที่ศูนย์ งงไหมคะ ไม่ว่าเขาจะตอบอะไร คำตอบเขาก็จะมาเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ แล้วเราก็ให้เขาพูดว่า พูดอะไรคะ พูดคำตอบของเขาเราก็ไปตรวจจับอีกทีนึง แล้วเปลี่ยนจากคำว่าสวัสดีค่ะ เป็นคำตอบ แค่นี้เองค่ะ โปรแกรมสัปดาห์ที่แล้วแค่นี้เองนะคะ ที่ครูต้องการให้ลูกสร้างตัวแปร แล้วมีการกำหนดตัวแปรมารองรับ มาดูวิธีการค่ะ ถ้ากดเล่น บางคนมากดปุ๊บตรงนี้ ไม่ทำงานนะคะ ก็ให้มากดที่ธงเขียวค่ะปุ๊บ สวัสดี เห็นไหมคะ คุณชื่ออะไร เขียนไปเลยค่ะ ฉันชื่อ Krumameaw คนสวย ไม่หลงตัวเองเลย Krumameaw คนสวยแล้วกด enter ค่ะ เห็นไหมคะ คนคนนี้ก็จะพูดว่า Krumameaw คนสวยตามที่เราพิมพ์ไป แล้วในตัวแปรชื่อก็จะพิมพ์ตามที่เรากำหนดด้วยนะคะ แล้วลูกก็แคปหน้าจอนี้มา จะแคปโค้ดมาด้วยก็ได้ หรือจะแคปแค่หน้าจอ ขยายหน้าจอนี้มาแค่นี้เองนะคะ ครูว่าแค่นี้เอง แต่ผู้ปกครองบางคนแบบ ทำครึ่งวันเลย ตั้งแต่ครูสอนดูคลิปครูวนไปวนมาเลยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ทำลองไปทำตามคลิปวันนี้นะคะ หรือใครอยากจะแก้ไขคะแนนตัวเองก็ส่งมาใหม่ก็ได้ ทักแชทส่วนตัวครูมาเนาะ ครูจะไม่มั่วกับงานลูกครั้งที่แล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากหรือเปล่าเอ่ย ครูรู้สึกแบบไม่ได้สงสารนักเรียนนะ ในสัปดาห์ที่แล้วครูสงสารและเกรงใจท่านผู้ปกครองมากเลยนะคะ ที่โอ้กว่าจะได้ครูว่าผู้ปกครองได้เกรด4วิชาวิทยาการคำนวณหลายท่านแน่เลย ถ้าให้มาเขียน Scratch บางคนลูกไม่ทำเลย แต่คุณพ่อคุณแม่มานั่งทำให้ด้วยความพยายามในการอยากจะให้ลูกได้คะแนนดีๆนะคะ ก็ขอขอบคุณตรงนี้เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ปกครองดูอยู่ก็ครูเหมียวขอชื่นชมจริงๆนะคะ วันนี้เราจะมาเวียนหัวน้อยกว่านั้นนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้นะคะจะเป็นการทำงานแบบวนซ้ำค่ะครูขอย่อตัวเองนิดนึงนะคะ ขอย่อลงมาอีก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบังตัวหนังสือเนาะ แล้วครูไม่เอาเจ้าเหมียวอ่ะครู ไม่โอเคกับเจ้าเหมียวเลย ถึงแม้จะเป็นรูปภาพนะคะ ครูเคยโดนแมวกัด แล้วก็ต้องฉีดบาดทะยักเยอะมาก พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามารู้จักการทำงานแบบวนซ้ำกันค่ะ การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำค่ะ เป็นการเขียนคำสั่งให้โปรแกรมทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ซ้ำกันวนไปวนมา จนจะครบรอบที่เรากำหนดนะคะ จนกว่าจะครบรอบที่เรากำหนด หรือมันหยุดก็ต่อเมื่อมีคำสั่งหรือมีเงื่อนไขให้มันหยุดที่เรากำหนดไว้นะคะ โดยโปรแกรม Scratch ค่ะ จะมีการทำงานแบบวนซ้ำทั้งหมด 3 คำสั่งด้วยกันนะคะ มาดูคำสั่งที่1ค่ะ เป็นการทำซ้ำแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย วนไปวนมาติ๊กตอกติ๊กตอกเรื่อยๆเลย เหมือนกับการทำงานของนาฬิกานะคะ เห็นไหมคะ ถ้าถ่านยังไม่หมด ถ้าถ่านยังไม่หมด ไอ้คำว่าถ้านั่นแหละค่ะ เป็นเงื่อนไขและเราจะไปอยู่อีกอย่างหนึ่ง แต่อันนี้เราพูดถึงนาฬิกาที่มีถ่านเห็นไหมคะ วนไปวนมาหรือพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลง โอ้ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะคะ ทุกเช้ามันก็ทำงานอยู่แบบนั้น เช้าก็ขึ้น เย็นก็ตก เช้าก็มาอีก เย็นก็ตก เป็นการหมุนที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ หรือพระจันทร์หมุนรอบโลก ก็แบบนี้เหมือนกันค่ะ เป็นการทำงานแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มาดูโค้ดเราค่ะ นั่นก็คือ forever ถ้า MEP จะรู้อยู่แล้วนะคะจำง่ายแต่ครูมีภาษาไทยให้ค่ะ ถ้าลูกเปลี่ยนโค้ดเป็นภาษาไทย โค้ดนี้ก็คือการวนซ้ำตลอดนะคะ การทำซ้ำไม่สิ้นสุดก็คือวนซ้ำตลอดเลย แล้วด้านในค่ะ ด้านในนี้ เราก็จะใส่คำสั่งว่าเราจะให้มันวนซ้ำอะไรตลอดนะคะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างการวนซ้ำตลอดมาให้ค่ะ ครูทำให้ดูแล้วเมื่อคืน ถ้าลูกเห็นตาครูบวมๆใช่ไหมคะ ครูนอนดึกมากเพราะว่าครูเขียนโค้ดทำ PowerPoint ให้ลูก นั่งคิดตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ อันนี้วันนี้ก็วันเสาร์เช่นเดิม ครูปกติครูจะอัดคลิปวิดีโอในวันเสาร์นะคะ แล้วก็ทำ PowerPoint ในวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ ครูนั่งคิดแบบเครียดมากเลย จะทำอะไรดีให้ลูกเข้าใจง่าย แล้วก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าไม่สอนก็ไม่ได้ เพราะมันออกข้อสอบเนาะมาดูค่ะว่าการวนซ้ำแบบนี้ค่ะ มาดูค่ะว่าการวนซ้ำแบบนี้เป็นยังไง มาดูวิดีโอกันก่อนนะคะ ที่ครูกดโค้ดเมื่อคืน เห็นไหมคะ ลูกบอลก็จะหมุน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 เรื่อยๆเลย จนกว่าเราจะสั่งหยุด เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เมื่อครูกดธงเขียวค่ะปึ๊บ เมื่อครูกดธงเขียวเมื่อไหร่ มันก็จะทำงาน ลูกบอลก็จะหมุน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 จนกว่าครูจะสั่งหยุด เห็นไหมคะ ไอ้ที่มันหมุนได้เพราะเรากำหนดโค้ดว่าเมื่อคลิกค่ะ วนซ้ำตลอด แล้ววนซ้ำยังไง ก็คือหันไปทางขวา 15 องศา หรือถ้าภาษาอังกฤษก็คือ 15 ดีกรีนะคะ หันไปทางขวา 15 ดีกรี หรือว่า turn 15 ดีกรี เราจะให้มันหันกี่องศาแล้วก็พิมพ์ไป แล้วมันก็จะหมุนตลอดเลย จนกว่าเราจะกดหยุดเหมือนเมื่อกี้นะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ เห็นไหมคะ หมุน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  เมื่อกดเขียวหมุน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 ตลอดเลย หยุด หยุดเมื่อไหร่ เห็นไหมคะ มันก็หยุดเมื่อนั้นเลย ก็คือเราต้องสั่งให้มันหยุดนะคะ อันนี้เป็นการทำงานแบบวนซ้ำแบบไม่มีจำนวนครั้ง ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ต่อไปทีนี้การทำงานแบบเรากำหนดจำนวนครั้ง มีกี่ครั้งจะให้มันทำกี่ครั้งจะให้มันจบตอนไหนเรากำหนดตรงนี้เลย มาดูโค้ดค่ะ Repeat 10เลข 10 นี่ครูใส่เองเมื่อคืน เราจะให้มันทำกี่ครั้งเราก็ใส่ไปเลยนะคะ ถ้าภาษาไทยค่ะทำซ้ำ10 ครั้งนะคะ ไอ้ตรงที่ช่องว่างสีขาวๆค่ะ เรากำหนดได้ว่าจะใส่เลขอะไรลงไป ให้มันทำซ้ำกี่ครั้งนะคะ เราก็ใส่ลงไป จะให้มันวนหมุนไป100 ครั้งก็ใส่100 ครั้ง 10 ครั้งก็ 10 ใส่เลข 10 ลงไปนะคะ มาดูวิดีโอค่ะ โค้ดที่ครูเขียนให้เป็นลูกบาสเหมือนเดิม เพิ่มจากเมื่อกี้ก็คือเปลี่ยนจาก forever เป็น repeat ใช่ไหมคะเพิ่มจากการวนซ้ำแบบตลอดเป็นทำซ้ำ10 ครั้ง แล้วก็มาดูวิธีการทำงานของมันนะคะ กดธงเขียวค่ะปุ๊บมันจะวนปุ๊บ10 ครั้ง เคลื่อนที่ 10 ครั้งนี่ครูกดธงเขียวหลายครั้งมากนะคะ มันจะเคลื่อนที่นิดเดียวเอง เพราะครูกำหนดให้เคลื่อนที่ 19 มาดูโค้ดในการทำซ้ำของเขาค่ะ เมื่อคลิกธงเขียวค่ะทำ10 ครั้งแล้วที่ทำซ้ำทำซ้ำอะไร นั่นก็คือเคลื่อนที่ไป 19 แล้วหมุน 15 องศา หรือ turn 15 ดีกรี มันก็ปุ๊บนิดเดียว กดธงเขียวอีกปุ๊บอีกนิดเดียว กดธงเขียวอีกปุ๊บอีกนิดเดียวเพราะมัน 19 เองนะคะมาดูซ้ำค่ะ เห็นไหมคะครูกดปุ๊บหยุด กดอีกหยุด กดอีกหยุด เห็นไหมคะ เราก็จะได้แค่สั้นๆนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้ยาวๆ แต่มาเจอกันครึ่งทางอ่ะ ไม่ต้องกำหนดจำนวนครั้ง แต่ว่าไม่ต้องทำไปตลอดนะคะนั่นก็คือทำซ้ำจนกว่าจะมีเงื่อนไขให้หยุดเราต้องเขียนเงื่อนไขให้มันค่ะว่าจะให้มันหยุดแค่ไหน มาดูโค้ดค่ะ repeat until นั่นเองนะคะ ไม่รู้ครูออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ MEP ถ้าเป็นภาษาไทยค่ะ ที่ห้องอื่นๆ แล้วก็ครูชำนาญนั่นก็คือทำซ้ำจนอะไร จนกว่าจะมีเงื่อนไขที่มันเจอที่เราสั่งให้หยุดนะคะ มาดูตัวอย่างโค้ดค่ะครูเขียนตัวอย่างโค้ดว่าลูกบาสเกตบอลเหมือนเดิมเลยค่ะ หมุน 15 องศาเหมือนอันแรกเลย เหมือนที่ทำซ้ำแบบตลอดนะคะ แต่ครูเขียนโค้ดไว้ว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่ มันจะหยุดเมื่อครูกดเมาส์ มาดูวิดีโอนะคะ ว่าที่ครูเล่นแล้วมันเป็นยังไง เห็นไหมคะครูกดธงเขียวค่ะ มันจะหมุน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 แล้วลูกเห็นเมาส์ครูไหมคะ นี่เมาส์ครู พอครูกดเมาส์หยุดปุ๊บ ลูกบาสก็จะหยุดทันทีเลยนะคะ เอาใหม่ค่ะ ครูหมุนกดธงเขียวไปหมุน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 เห็นเมาส์ไหมคะครูเอาเมาส์มามั่วๆให้ลูกเห็น พอครูกดเมาส์ปุ๊บลูกบอลก็จะหยุดลูกบาสก็จะหยุดทันทีเลยนะคะ แบบนี้เป็นการทำซ้ำแบบพอมีเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่มันก็จะหยุดนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะการทำงานแบบวนซ้ำขอทบทวนนะคะ การทำซ้ำในโปรแกรม Scratch นะคะ จะมี 3 แบบด้วยกันนะคะ ขั้นที่ 1 ก็คือเป็นการทำซ้ำแบบตลอดหรือว่าไม่ได้รู้จำนวนครั้งแน่นอนนะคะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปปิดโปรแกรมมันหรือเราจะไปปิดสวิตช์มันนั่นเอง อย่างที่ 2 ค่ะ เป็นการทำซ้ำแบบรู้จำนวนครั้งเลยค่ะ เรากำหนดจำนวนครั้งที่แน่นอนลงไป ว่าจะให้มันทำงานกี่ครั้งนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ เป็นการทำซ้ำจนกระทั่งเจอเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ที่เรากำหนดให้มันหยุด เหมือนของครูเมื่อกี้ หยุดเมื่อคลิกเมาส์นะคะ หรือ พระอาทิตย์ค่ะ จะตกเย็นเมื่อไหร่ จะตกเย็นเมื่อฟ้ามืด หรือจะตกเย็นเมื่อ 16 นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเงื่อนไขของมันนะคะ ต่อไป เป็นการทำงานอย่างมีเงื่อนไข เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงเงื่อนไขใช่ไหมคะ เป็นการทำงานแบบมีเงื่อนไข นะคะ อาจจะเงื่อนไขนั้นจะอยู่ภายใต้การวนซ้ำ การทำงานวนซ้ำก็ได้นะคะ มาดูความหมายของมันค่ะ การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขเป็นการเขียนโปรแกรมโดยเราสร้างเงื่อนไขของโปรแกรมให้มันทำตามเงื่อนไขนั้นๆนะคะ ซึ่งการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขจะมี 2 ลักษณะด้วยกัน นั่นก็คือ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงแล้วจะทำอะไร if then ใช่ไหมคะ if then ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงแล้วเราจะให้มันทำอะไร มาดูโค้ดนะคะ ก็ if then เราก็ใส่เงื่อนไขลงไปตรงช่อง ที่เขามีกำหนด เราก็แค่ลากเงื่อนไขมาค่ะ แล้วก็ให้มันทำอะไร ถ้าภาษาไทยค่ะ ถ้ามันเป็นยังไง แล้วมันจะทำอะไร งงไหมคะ มาดูตัวอย่างโค้ดค่ะ อันนี้ครูเขียนตัวอย่างโค้ด น้องเป็ด น้องเป็ด น้องเป็ดวิ่งในสนามฟุตบอล เมื่อคลิกค่ะ เขาก็จะบอกว่าจะให้กาบ <laughs> ครูใช้คำกำกวมมาก เมื่อคืนครูคิดชื่อมันเนาะ จะให้กาบวิ่งกี่รอบดีครับ เห็นไหม จะให้กาบวิ่งกี่รอบดีครับ เป็ดสีเหลืองเขาก็จะถามขึ้นมานะคะ แล้วตั้งค่า ก่อนอื่นเราจะต้องไปตั้งตัวแปรรอบก่อนนะคะ แล้วตั้งค่าตัวแปรรอบของมันให้เป็นคำตอบ ก็คือเมื่อผู้ใช้เหมือนสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เมื่อผู้ใช้พิมพ์คำตอบเข้าไปว่ากี่รอบ แล้วมันมีเงื่อนไขค่ะ ถ้าเขาพิมพ์ ตัวที่เขาพิมพ์เข้าไปมากกว่า 50 กาบก็จะบอกโอ้โห เหนื่อยจัง กาบบ่น วิ่ง 50 รอบ เหนื่อยจังนะคะ เงื่อนไขแต่ถ้า ไม่ได้มากกว่า 50 กาบไม่พูดอะไรนะคะ กาบไม่พูดอะไร เพราะเขาไม่ได้มีเงื่อนไขต่อไปมารองรับ เขาแค่ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขของเราแล้วจะเป็นยังไงนะคะ มาดูตัวอย่างโค้ดค่ะ มาดูกัน มาดูตัวอย่างการทำงานค่ะปึ๊บเมื่อกดธงเขียวค่ะ เห็นไหมคะ กราฟก็จะให้กราฟวิ่งกี่รอบดีครับ แล้วเขาก็พิมพ์ถ้าพิมพ์ 30 กราฟก็ไม่ได้พูดอะไร แต่เห็นไหมคะ นี่มันมีคำตอบอยู่ แต่ถ้าพิมพ์ใหม่ค่ะ จะให้กราฟวิ่งกี่รอบดีครับ เราพิมพ์ 100 ไปเลย โหยเหนื่อยจัง เห็นไหมคะกราฟบอกโหยเหนื่อยจัง แล้วก็จะมี 100 อยู่ตรงนี้เป็นคำตอบด้วยนะคะ นี่เป็นการทำงานแบบมีเงื่อนไข ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขแล้วจะให้เขาทำอะไรนะคะ ต่อไป ดูตัวอย่างซ้ำดูตัวอย่างซ้ำเผื่อไปเร็วนะคะ เมื่อคลิกธงเขียวค่ะ จะให้กราฟวิ่งกี่รอบดีครับ เห็นไหมพิมพ์ไปเลยค่ะ 30 มันก็จะไปอยู่ที่รอบ 30 รอบ แต่ไม่มีอะไรตอบมากราฟไม่ได้พูดอะไร แต่ถ้าเขาพิมพ์ใหม่ค่ะ จะให้กราฟวิ่งกี่รอบดีครับ 100 100 มันไปตรงกับเงื่อนไขที่มากกว่าใช่ไหมคะ ถ้ามากกว่า 50 กราฟก็จะบ่นเลยโหยกราฟเหนื่อยอ่ะใช่ไหมโหเหนื่อยจัง เพราะเงื่อนไขเราบอกว่าถ้ามากกว่า 50 เราถึงจะพูด แต่ถ้า แล้วเราก็แค่นี้อ่ะเราไม่ได้มีอะไรต่อ นะคะ แต่ถ้าจะให้กล้าพูดต่อไปต้องเป็นเงื่อนไขนี้ค่ะ ถ้าเป็นจริงแล้ว ถ้าจุดๆๆเป็นจริงแล้ว เรา จะทำยังไง แล้วถ้ามันไม่จริงเราจะทำยังไงนะคะ หรือภาษา โปรแกรมหรือภาษาคอมพิวเตอร์เขาก็จะพูดว่า if then else นะคะ if then else ถ้าเมื่อกี้แค่ if then ถ้าอะไรแล้วถ้าเป็นจริงแล้วทำยังไง แต่อันนี้ if then else ถ้าเป็นจริง แล้วทำยังไง ถ้าเป็นจริงแล้วทำยังไง แต่ถ้าไม่จริงล่ะ ทำยังไง มาดูโค้ดค่ะ if then else หน้าตาก็จะเป็นโค้ดแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทย ถ้ายังไง แล้ว ถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขล่ะ มิฉะนั้นมันก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง มาดูนะคะ มาดูกราฟเหมือนเดิมเลยเนาะ เห็นไหมคะ เมื่อคลิกจะให้กราฟวิ่งกี่รอบดีครับ เห็นไหม เหมือนเดิมเลยค่ะจำนวนรอบรับจากผู้ใช้งาน ถ้าคำตอบมากกว่า 50 แบบเมื่อกี้กราฟโอ้โหเหนื่อยจัง แต่ถ้าเขาพิมพ์ 30 แบบเมื่อกี้ไม่ได้ให้พูดอะไรใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาพิมพ์น้อยกว่า 50 กราฟก็จะบอกว่าพร้อมลุยเลยครับ มาดูนะคะ มาดู กดธงเขียวค่ะ จะให้กราฟวิ่งกี่รอบดีครับ ลองดูเอา กราฟพิมพ์กี่รอบดี 50 รอบพอดีเป๊ะ กราฟก็จะต้องบอกว่าพร้อมลุยครับ เพราะมันยังไม่ได้มากกว่า 50 นะคะ มันยังไม่ได้มากกว่า 50 แต่เอาใหม่ค่ะ ถ้ากราฟบอกให้กราฟวิ่งกี่รอบดีคะ ใส่ 5 ใส่ 60 รอบนะคะ โหยเหนื่อยจังเห็นไหมกราฟจะบ่นเลยโหยเหนื่อยจัง 60 รอบ แต่ถ้ามันน้อยกว่านะคะ มันน้อยกว่า เช่น 25 พร้อมลุยกราฟกราฟบอกไหวเลย ถ้าไม่ถึง 50 รอบกราฟสู้ตายนะคะ แต่ถ้ามากกว่า 50 รอบโหยเหนื่อยจังกราฟ มีบ่นครู inner สูงมากในการสอนนะคะ เห็นไหมคะนี่ก็เป็นตัวอย่างการทำงานแบบมีเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมของ Scratch หรือโปรแกรมอื่นๆนะคะ ในภาษาอื่นๆ ก็จะหนีไม่พ้น if then หรือ if then else นะคะ มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ if then ก็คือถ้าเป็นไปตามเงื่อนไข แล้วจะยังไงหรือจบ แต่ถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขมันก็จบไม่ได้ทำอะไร แต่ if then else ค่ะ ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไข มันจะเป็นยังไง แล้วถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขค่ะ มิฉะนั้นจะเป็นอะไร จะมีอีกการกระทำหนึ่งมานะคะวันนี้ค่ะ หลังจากนี้นี่ก็เป็นท้ายคลิปวิดีโอแล้วนะคะ วันนี้จะไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่ให้ลูกรู้จักแค่นั้นแล้วไปทำข้อสอบ มาดูตัวอย่างข้อสอบ O-NET นะคะ เป็น O-NET ที่เอาวิทยาการคำนวณมาอยู่ในวิทยาศาสตร์เป็นปีแรกก็คือปีการศึกษา 2563 นะคะ ซึ่งสอบในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ มาดูค่ะ เห็นไหมคะ มีจริงๆ ข้อสอบวิทยาศาสตร์ O-NET นะคะ รหัส 65 อยู่ในหน้า 26 ก็คือข้อที่ 22 นะคะ ในข้อสอบ O-NET จริงๆ ที่พี่เขาทำปีที่แล้วเนาะเขาจะให้โค้ดมาแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วเขาถามว่าผลลัพธ์ของภาพโค้ดนี้คืออะไร ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 3 4แล้วลูกก็ต้องดูว่าโค้ดแบบนี้จะตอบรูปไหนนะคะ ครูได้นำโค้ดมาลองเขียนดูแล้วนะคะ อันที่หนึ่งเลยค่ะ อธิบายโค้ดก็คือวาดรูปไปทางขวามือ 90 องศา ก็คือให้มันอยู่แนวตรงแบบนี้แหละค่ะ 90 องศา เสร็จแล้วเราวาดที่ปากกานะคะทำซ้ำ6ครั้ง แต่อันนี้ค่ะไม่ว่าทำซ้ำ3ครั้งครูทดลองแล้ว 3 ครั้ง 6 ครั้ง หรือ 9 ครั้ง หรือ 12 ครั้ง ก็จะได้รูปเดิมนะคะเขาบอกทำซ้ำ6ครั้งเคลื่อนที่ไป 69 แล้วหมุนทางซ้าย 120 องศา แล้วเคลื่อนที่อีก 69 แล้วหมุนทางซ้ายอีก 120 องศา แล้วเคลื่อนที่อีก 69 เราลองมาดูว่าภาพมันจะเป็นยังไงนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยดูอย่างรวดเร็วเลยปุ๊บ Scratch มันทำงานรวดเร็วมากดูใหม่ดูใหม่นะคะ ดูใหม่ กดปุ๊บ ปุ๊บ Scratch ไปเลยนะคะ กดปุ๊บมา มันก็จะได้รูปนี้ เพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้ค่ะ ตอบตัวเลือกที่ 4 นะคะครูขยับนิดนึงข้อสอบข้อนี้ค่ะ ตอบตัวเลือกที่ 4 นะคะ นั่นก็คือเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ไม่ว่าจะ 6 รอบครูขอขยับนิดนึงนะคะว่าจะทำซ้ำ3รอบ 6 รอบ 9 รอบ 12 รอบคูณ 3 ไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะเป็นรูปนี้แล้วยิ่งเยอะรอบยิ่งเยอะยิ่งทึบ เชื่อลองไปทำดูนะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราก็มีเพียงเท่านี้ครูไม่ให้ลูกทำแล้วนะครูสงสารลูกมากเลย ไม่ให้ทำ Scratch แล้วนะคะ แต่มีข้อสอบ 10 ข้อ เดี๋ยวครูจะมีลิงก์ไว้นะคะ แล้วก็ไปทำแบบทดสอบการรวบรวมข้อสอบของ Scratch ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ด้วย ตั้งแต่การสร้างตัวละคร การทำงานแบบซ้ำการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะคะ 10 ข้อไม่ยาก หัวเราะเลยไม่ยากนะ 10 ข้อ สมัยนี้มันยาก มีบางคนมาคอมเมนต์ใน YouTube เนาะมันยากเกินเด็กป.6 แต่เด็กป.6 ทั่วประเทศเรียน Scratch จริงๆค่ะคุณพ่อตอนนี้หลักสูตรมันเปลี่ยนแบบนี้แล้ว สมัยครูก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ แต่ด้วยความโชคดีที่ ครูจบวิทยาการคำนวณมาโดยตรงนะคะ มันก็เลยเข้าใจไม่อย่างนั้นถ้าเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์มาสอนวิทยาการคำนวณก็คงจะมึนตึบนะคะ นี่ขนาดจบเอกโดยตรงมาแล้วก็ยังมึนเลย แล้วเด็กป.6 สมัยนี้จะต้องเรียนขนาดนี้เลยเหรอ เขาเล็งเห็นว่าการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายๆ เป็นการวางบล็อกคำสั่งมาแบบนี้ ค่ะ มันจะช่วยฝึกสมอง ช่วยฝึกการแก้ไขปัญหาให้นักเรียนได้นะคะ ก็ขออธิบายชี้แจงตรงนี้นะคะ ว่าลูกๆจำเป็นต้องเรียนนะคะ เพราะว่า มันมีการสอบโอเน็ตณตอนนี้ค่ะโอเน็ตยังสอบนะคะ ซึ่งสถานการณ์ข้างหน้าเป็นยังไงก็รอติดตามนะคะ แต่ตอนนี้โอเน็ตยังสอบเหมือนเดิมนะคะ ต้นปีหน้ามาแน่นอนค่ะ แล้วก็ Scratch ก็จะมาแน่นอนในวิทยาการคำนวณค่ะ ลูกเป็นรุ่นที่ 2 นะคะสำหรับการทำข้อสอบ O-NET ที่มีวิทยาการคำนวณมานะคะ ปีที่แล้วเป็นปีแรก พี่ๆมึนตึบกันมาแล้วนะคะ ถึงแม้จะเป็น 3 ข้อไม่ได้เยอะนะคะ แต่ 3 ข้อนี้ราคาก็แพงนะคะ 11 คะแนน ก็ขอให้ลูกๆทุกคนโชคดีนะคะ สัปดาห์หน้าเป็นการตรวจสอบการทำงานหรือตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ ครูจะให้ไป debug โค้ดที่เขามีไว้อยู่แล้ว เราไม่ต้องมาเขียน แต่เราต้องแก้ไขโปรแกรมให้มันสามารถผ่านไปได้จำผึ้งได้ไหมคะ ปีที่แล้ว ใน code.org เป็นการทำงานของเจ้าผึ้งตัวหนึ่งที่จะไปเก็บน้ำหวานหรือจะไปเก็บดอกไม้นะคะ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์สุดท้ายละของการเรียนเนื้อหากันนะคะ แล้วก็สัปดาห์วันที่ 28 นะคะครูจะมาเก็บตกเคลียร์งานกันว่า งานชิ้นไหนใครยังไม่ส่งจะมา ฉายหน้าจอให้เต็มๆตรงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นส่งงานมาได้เรื่อยๆนะคะครูมีลิงก์ให้แล้วนะคะ แล้วก็หลายๆ ครั้งครูได้มาเฉลยในคลิปถัดๆมาแล้ว เพราะลูกก็ถ้าทำไม่ได้ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ลูกก็มาดูคลิปเฉลยก็ได้นะคะครูก็งงใจเหมือนกันว่าครูเฉลยไปแล้วแล้วลูกส่งย้อนหลังมา ก็ยังผิดเหมือนเดิม แสดงว่าลูกไม่ได้ดูคลิปวิดีโอเลยใช่ไหมคะ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าจะสนุกกับวิทยาการคำนวณในสไตล์ของ Krumameaw นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ